สวัสดีครับพี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับ บ่าวศักดิ์ศรีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาฮู้จักระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำในสวนมะพร้าวแบบง่ายครับพี่น้อง เป็นความจำเป็นนะครับของชาวสวนภาคอีสานเฮา เพราะว่าภาคอีสานของเฮามันฝนนี่แค่ 4 เดือนเนาะครับ แดด 8 เดือนครับพี่น้อง จำเป็นอย่างมากนะครับ ในการที่ต้องเฮ็ดระบบน้ำเพื่อให้บักพร้าวของเฮาให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับผู้ที่มีแหล่งน้ำอยู่ในโคกหนองนาอยู่ในหยังอยู่แล้วนะครับ บักพร้าวสามารถดูดไปใช้ได้ประมาณ 30% นะครับผม ที่เหลือนะครับ เฮาจะต้องซอยเพิ่น ให้เพิ่นได้มีน้ำอย่างเพียงพอ โดยการให้ระบบน้ำบนคันนะครับผม เป็นระบบน้ำที่ง่ายๆนะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีใช้มานี่ 4 ปีกับสวนบักพร้าว แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายประหยัดนะครับ ประหยัดเวลาที่เฮาจะต้องมาหดน้ำมาสาดน้ำใส่นะครับเนาะ เพราะว่าสถานที่ของภาคอีสานลางเทื่อถ้าได้เลยเดือนตุลานะครับ พฤศจิกาธันวาไปแล้ว ร่องน้ำของท่านสิมีน้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็การบริหารการจัดการในสวนบักพร้าวค่อนข้างยาก เฮ็ดส่งผลนะครับ ให้ต้นบักพร้าวของท่านขาดคอละครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามีเนื้อมีลูกเกิดขึ้น แต่ว่าเนื้อกระด้างนะครับ บ่แซ่บนะครับพี่น้อง แล้วก็น้อยหลอดๆครับ พ่อค้าบ่ค่อยชอบใจในสิ่งนี้นะครับ นี่ครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิพาเข้าไปเบิ่งว่าในสวนของบ่าวศักดิ์ศรีเฮ็ดแนวใดแน่นะครับ เป็นระบบน้ำ เป็นระบบสปริงเกอร์แบบใดนะครับ พี่น้องครับ เชิญรับชมรับฟังเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง คือสภาพดินนะครับเนาะ จากการที่ขาดน้ำไปแค่เพียง 1 อาทิตย์ครับพี่น้อง ฝนบ่ตกแค่ 1 อาทิตย์นะครับเนาะ สภาพดินแห้งแล้งเหลือเกินครับพี่น้อง โอ้ย นะครับเนาะ บักพร้าวแฮ่งกำลังเป็นหน่วยครับ บักพร้าวกำลังเป็นหน่วย จ่อหน่วยอยู่แนวนี้ครับพี่น้อง เฮาเพิ่งจะตัดไปเนาะครับเนาะ โอ้ยนะ หน่วยน้อยๆ มีความเสี่ยงล่ะครับ มีความเสี่ยงล่ะ เพิ่นขาดน้ำ เพิ่นจะมีความเสี่ยงอย่างหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ เฮ็ดเป็นท่อเดินเข้ามาครับ เป็นท่อขนาด 1 นิ้วเนาะครับเนาะ มาฮอดนี่ก็สิเป็นท่อแยกสามทางครับ สุดปลายสายนี่มีการใส่น้ำอีกนะครับ มีการต่อน้ำไปอีก บ่าวศักดิ์ศรีก็เลยติดวาล์วไว้ตรงหัวสปริงเกอร์นะครับเนาะ สปริงเกอร์ก็เป็นแบบกระจายน้ำเนาะครับเนาะ สปริงเกอร์กระจายน้ำเนาะครับเนาะ รัศมีนี่เพิ่นสิไปอยู่ประมาณข้างละเมตร 50 เนาะครับเนาะ ยามบ่าวศักดิ์ศรีบ่ใช้ตรงนี้ บ่าวศักดิ์ศรีก็สิปิดวาล์วตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อให้น้ำเพิ่นกระจายไปนะครับ ระยะห่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับเนาะ ระยะห่างของสปริงเกอร์ประมาณ 3 เมตร แล้วก็ค่อยถดถอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ค่อยถอยเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับ จาก 3 เมตรเฮาก็ค่อยถอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิพาไปเบิ่งตรงที่บ่าวศักดิ์ศรีกำลังเปิดน้ำอยู่นะครับเนาะ ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิดใช้มื้อแรกนะครับ ก็สิมีอุปกรณ์มีหยังเข้ามาเฮ็ดมาเสริมแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกมาแล้ว 1 อาทิตย์ครับ สวนบ่าวศักดิ์ศรีก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วเนาะครับเนาะ แห้งแล้วนี่ครับ บักพร้าวหน่วยใหญ่แนวนี้บ่ค่อยประสบปัญหาปานใดครับ แต่ว่าท่านทั้งหลายก็สิประสบปัญหาในเรื่องของบักพร้าวหน่วยน้อยเนาะครับเนาะ บักพร้าวที่เพิ่นกำลังติดหน่วยอะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะของน้ำที่กระจายออกเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ แนมเบิ่งในภาพก็สิลายตาแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะครับ บ่แม่นไฟแสงสีคาราโอเกะนะครับ แต่เป็นระบบน้ำของบ่าวศักดิ์ศรีเองเนาะครับเนาะ ที่ได้ใช้ ตอนนี้บ่าวศักดิ์ศรีใส่ห่างกันอยู่ 4 เมตรนะครับ เพราะว่าบ่าวศักดิ์ศรีปลูกต้นมะพร้าวอยู่ 7 เมตรเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าเพิ่นขาดน้ำมันสิมีผลต่อหลายๆ อย่างนะครับเนาะ การติดหน่วย การติดหยังของเพิ่นก็สิมีผลนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ในสวนบักพร้าวแบบร่อง ร่องมีน้ำก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การดูดน้ำขึ้นมาใช้ก็มีน้อยครับ บักพร้าวบ่ได้ต้องการแค่น้ำ ยังต้องการอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับ เฮาบ่สามารถหว่านปุ๋ยถิ่มลงไปในน้ำได้นะครับพี่น้อง เฮาต้องหว่านปุ๋ยอยู่เทิงโคกแนวนี้นะครับนะ นี่การใช้สปริงเกอร์ในลักษณะแนวนี้ก็มีข้อดีครับ คือเพิ่นสิซุ่มทั่วนะครับเนาะครับ การใช้หัวแบบกระจายน้ำแนวนี้เพิ่นสิซุ่มทั่ว ซุ่มทั่วทั้งพื้นที่เนาะครับเนาะ ฮากเพิ่นก็สิได้กินน้ำอย่างเต็มที่ครับ และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็สามารถหว่านปุ๋ยลงไปในส่วนนี้นำ ในส่วนนี้ได้นำครับนี่ ครับพี่น้องก็ ครับพี่น้องเริ่มปัญหาแล้วครับ ปัญหาเพิ่นก็มีเนาะครับเนาะ มันเป็นมาโดนหลายก็มีขาดคอแหน่นะครับเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีก็เลี้ยงงัวอยู่ในนี้นำเนาะครับเนาะ เลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงในนี้หรอกครับพี่น้อง ก็ในพื้นที่งัวน้อยก็เข้ามาครับ นี่ครับ เป็นหยังตัวนี้มันจั่งมีหัวต่ำเนาะครับพี่น้องเนาะ ของบ่าวศักดิ์ศรีคือมีหัวต่ำหัวสูงเนาะพี่น้อง ไอ้ที่มีหัวต่ำนี่เนื่องจากว่าตัวนี้งัวเตะหักเด้อครับพี่น้อง งัวเข้ามาเตะหักครับ แต่ว่าหัวต่ำข้อดีของเพิ่นก็มีเด้อครับ น้ำเพิ่นบ่ได้ออกไปไกลเกินนะครับเนาะ เพิ่นเป็นหัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ส่วนมากน้ำก็สิกระเด็นลงไปจนฮอดขอบหนองเนาะครับเนาะ ขอบสาเฮาเนาะครับ แต่ว่าตัวนี้น้ำพวมพอดีครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับ เฮาต้องฟ้าวให้น้ำตั้งแต่ตอนนี้เนาะครับเนาะ ต้องฟ้าวให้น้ำเลย เพราะว่าถ้าเพิ่นได้เครียดได้หยัง เพิ่นสลัดลูกเพิ่นแล้วนะครับ พี่น้องก็สิเสียใจนะครับ ชุดแรกก็สิเสียหายไป บ่าวศักดิ์ศรีก็อยากให้ให้น้ำเลยเนาะครับเนาะ นี่ แบบอันนี้เนาะครับ หัวของเพิ่น แบบกระจายน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ โดยลักษณะเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิพยายามใส่ตรงให้โคนต้นเพิ่นซุ่มนะครับเนาะ ให้โคนต้นเพิ่นซุ่ม อยู่ที่ว่าแฮงไดของเฮามันส่ำใดแล้วครับพี่น้อง ถ้าแฮงไดเฮาดีนะครับ เฮาก็สามารถหดได้เป็นจำนวนหลายขึ้น ตัวนี้บ่าวศักดิ์ศรีใส่ไดราคา 1,200 บาทเนาะครับเนาะ 1,200 บาท ก็หดเทื่อหนึ่งก็ได้ทีละเมตรเนาะครับเนาะ เฮาก็ย่างเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเฮาไปนำ ตอนนี้เป็นตอนคะแลงแล้วเนาะครับเนาะ 16 นาฬิกา 33 นาทีครับผม นี่ครับ อย่าปล่อยให้เพิ่นเครียดเด้อครับเด้อ ไผมีสวนบักพร้าวในภาคอีสานอย่าปล่อยให้เพิ่นเครียด ถามว่ามันสิมีผลให้สลัดลูกทันทีบ่ มันก็บ่แม่น 100% ที่จะต้องสลัดลูกครับพี่น้อง แต่ว่านะครับ แต่ว่าการจับลูกการอิหยังของเพิ่นก็สิลดลงเนาะครับเนาะ ลูกที่อยู่อาจจะบ่สมบูรณ์เนื่องจากได้รับน้ำเข้าไปบำรุงลำต้นบ่เพียงพอเนาะครับ ตัวนี้เป็นหยังจั่งใส่สองบาดนี้ครับพี่น้อง เป็นหยังจั่งใส่สอง ตอนแรกนะครับ บ่าวศักดิ์ศรีมันแตก ท่อมันแตกครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีถือไอ้สามทางมาพอดีครับ ก็เลยเอาสามทางมาสุบใส่ เอาสปริงเกอร์มาใส่เป็นตัวต่ำๆ นะครับพี่น้อง เป็นตัวต่ำๆ มันใส่ ปรากฏว่าน้ำวางนี่ดีครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ ซุ่มเสมอกันไปฮอดพุ้นนะครับเนาะ ซุ่มเสมอกันไป ครับ มีผลต่อผลผลิตเด้อครับ สิมีผลต่อผลผลิตอย่างมาก นี่ครับ เป็นการประหยัดนะครับ ต้นทุนหัวหนึ่งก็ 10 บาทครับพี่น้อง หัวละ 10 บาทนะครับเนาะ หัวสปริงเกอร์นี่หัวละ 10 บาทนะครับ แล้วก็ท่อบ่าวศักดิ์ศรีซื้อมาจากอุบลวัสดุนะครับ ตอนนั้นมัน 600 บาทนะครับ ม้วนหนึ่งครับ 20 เส้นครับ 20 เส้น เส้นละ 4 เมตร เท่ากับ 80 เมตรนะครับ ท่อ 1 นิ้วครับ ซื้อมาเป็นมัดครับพี่น้อง เป็นมัด เขาเอิ้นเป็นมัด ซื้อมาเป็นมัดก็ประหยัดนะครับ แต่เฮาซื้อปลีกก็ ผมว่าก็น่าสิประมาณเส้นละ 35 บาทนะครับ 35 40 50 55 แล้วแต่เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วแต่ร้านค้าเนาะ แต่ว่าราคาสิแพงอยู่ดอกครับนะครับ สุดสวนในบริเวณนี้เนาะครับเนาะ ในบริเวณอื่นเฮาก็ใส่แบบเดียวกันครับ เบิดทั้งสวน 5 ไร่ บ่าวศักดิ์ศรีใส่อยู่สี่มัดครับ สี่มัด สี่ สองเป็นแปด 80 ครับ 80 เส้นครับ เพื่อว่าเฮาสิได้สำบายในการย่างเล่นย่างหัว แล้วก็เบิ่งสวนเฮาไปแนวนี้นะครับพี่น้อง หนักแน่แต่ตอนแรกครับ แต่ว่าท่านใดที่ใช้สายยางก็สิเมื่อยแน่เนาะครับเนาะ เมื่อยแน่ ตัวนี้เฮามีเวลามาเบิ่งศัตรูพืช มาเบิ่งแมลงที่มันกัดกินของเฮา นี่ครับ ดูแลดีๆ ครับ ให้ระบบน้ำที่ดีๆ โอ้ งามใช้ได้ครับพี่น้องในช่วงนี้นะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาก็มีน้ำในร่องอยู่ครับ แต่ว่าน้ำในร่องพี่น้องเห็นบ่ บกลงอย่างไวครับพี่น้อง บกลงอย่างไว ตัวนี้หด หดนี่มันสิซ่อยได้หลายเนาะครับ เฮาสามารถให้ปุ๋ยในหน้าแล้งได้เนาะครับ ปุ๋ยในหน้าแล้งนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อสิต่อยอดให้บักพร้าวน้ำหอมของเฮานี่นะครับ มีหน่วยออกต่อเนื่องนะครับ เพิ่นก็ต้องการปุ๋ย นี่ครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีให้ปุ๋ยต่อเนื่อง เพิ่นก็สิมีหน่วยดีครับ ปุ๋ยให้บ่หลายครับพี่น้อง น้อยเดียว แต่ว่าก็ขาดบ่ได้นะครับ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ เฮาตัดขายทุกเดือนนะครับเนาะ นี่บริวารที่เฮาตัดขายเนี่ย เฮาก็พร้อมในการตัดขาย เฮาบ่จ่งไว้นะครับ คือเฮาขายของเป็นหลักอยู่แล้วครับพี่น้อง หมากเพิ่นก็สิออกดีอยู่คู่ต้นเนาะครับเนาะ ใช้ได้อยู่เด้อครับ ขายแต่ละรอบ นี่บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้หลายเติบอยู่ ของบ่าวศักดิ์ศรีประมาณ 100 กว่าต้นนี่ครับ ก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง นี่คือระบบน้ำครับ คือระบบน้ำให้พี่น้องเห็นระบบน้ำนะครับ เป็นสปริงเกอร์เนาะครับเนาะ ให้น้ำ จุดประสงค์ของบ่าวศักดิ์ศรีก็คือการใส่ปุ๋ยในหน้าแล้งได้พร้อม แล้วก็ฮากเพิ่นที่เพิ่นขยายออกไปเนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้กินน้ำอย่างเพียงพอเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ สองตัวนี่หมุนดีแฮงเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ก็สมมาพาควรละ มื้อหลังบ่าวศักดิ์ศรีสิพาไปพบกับอุปกรณ์ในการซ่อมแซมในการบำรุงที่บ่าวศักดิ์ศรีมีเนาะครับ ก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวศักดิ์ศรีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ